สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่อจะพาทุกคนมาปลูกผักหวานบ้านกันค่ะ โดยการชำกิ่งนะคะ เราก็จะมาเลือกกิ่งพันธุ์กันก่อนนะคะ ถ้าใครมีต้นพันธุ์อยู่แล้ว ก็ตัดกิ่งมาชำได้เลยนะคะ ทุกส่วนของต้นผักหวานสามารถนำมาชำได้หมด แต่ที่จะได้ผลดีที่สุดคือกิ่งที่ไม่แก่หรือว่าอ่อนเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาตัดกิ่งที่ตายหรือว่าแห้งออก แล้วก็ในส่วนของยอดนะคะ ที่มียอดอ่อนๆ เราก็จะตัดทิ้งนะคะ เพื่อลดการคายน้ำของใบนะคะ สำหรับใครที่ชอบรับประทานนะคะ แนะนำให้ปลูกกินเองเลยนะคะ เพราะว่าปลูกไม่ยากเลย เราสามารถปลูกเป็นรั้วเป็นแนวได้เลยนะคะ โดยการเสียบกิ่งแบบยาวเนี่ยนะคะ ปักลงไปในดินนะคะ ถ้าดินอ่อนตัวก็สามารถปักลงไปได้เลย แต่ถ้าพื้นดินของใครแข็งนะคะ ก็ให้เอาเสียมหรือว่าจอบนำก่อนนะคะ โดยขุดเป็นร่องนะคะ แล้วก็เสียบตัวกิ่งของผักหวานบ้านนี้ลงไปนะคะ จากนั้นก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ไม่เกิน2สัปดาห์นะคะ ผักหวานบ้านของเราก็จะแตกยอดนะคะ การดูแลรักษาก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่รดน้ำเช้าเย็นนะคะ แล้วก็หมั่นสำรวจดูว่ามีตัวหนอนหรือเปล่านะคะ ก็ให้เราหยิบเก็บออกนะคะ พอตัดกิ่งพันธุ์พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมแปลงกันเลยนะคะ โดยการใช้จอบหรือว่าเสียมนะคะ ขุดเป็นร่องแบบนี้นะคะ ไม่ต้องลึกมากนะคะ วันนี้ช่อจะขุดแล้วก็ทำร่องเป็นแนวนะคะ เพื่อเป็นรั้ว กั้นตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ไก่เข้าไปเขี่ยผักหรือว่า มุดลอดตาข่ายตรงนี้เข้าไปได้นะคะ ช่อก็จะวางเป็นแนว โดยวาง ปลูกถี่ๆกันนะคะ สำหรับบางพื้นที่ที่มีดินนุ่มแล้วก็ร่วนซุยอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเสียบลงไปในดินได้เลยนะคะ โดยการเหลาปลาย ของกิ่งพันธุ์นะคะ ให้แหลมหน่อยแล้วก็ปักเสียบลงไปได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องขุดร่องเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันง่ายขนาดไหน เพียงแค่นำกิ่งเสียบลงไปในดินนะคะ รดน้ำเช้าเย็น แค่นี้ก็จะได้ สวนผักหวานบ้านไว้รับประทานแล้วล่ะค่ะ ที่บอกไปนะคะ ใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์นะคะ เขาก็จะแตกกิ่งใหม่ขึ้นมานะคะ ผักหวานบ้านนะคะ เมื่อมีกิ่งมียอดขึ้นมา ถ้าเรายิ่งเด็ดนะคะ เขาก็จะแตกกิ่งเพิ่มขยายขึ้นมาอีกค่ะ นี่นะคะ พอช่อเสียบกิ่งลงไปในร่องที่เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะทำการกลบดินนะคะ แล้วก็จะกดบริเวณหน้าดินให้แน่น การกดดินให้แน่นนะคะ เพื่อไม่ให้กิ่งชำของเราโยกไปโยกมานะคะ แล้วก็จะไม่ทำให้กิ่งแห้งตายนะคะ จากนั้นนะคะ อย่าลืมรดน้ำเช้าเย็นนะคะทุกคน ผักหวานบ้านจะชอบแดดรำไรนะคะ แล้วก็ต้องการน้ำนะคะ ขาดน้ำไม่ได้เลย แต่ไม่ชอบบริเวณที่น้ำขังน้ำแฉะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเจริญเติบโตของผักหวานบ้านกันเลยนะคะ ผ่านไปแค่ 2 สัปดาห์นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามียอดใหม่ใบใหม่แตกขึ้นมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เด็ดยอดนี้ออกไปนะคะ แล้วเขาก็จะแตกยอดเพิ่มขึ้นมาเป็นทวีคูณเลยละค่ะ